เสื้อสีขาวบางๆอะครับ
โอ้
เหมือนแบบว่าเอ
แบบซีทรูอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อซี่ๆแล้วเห็นแบบเป็นชายแดนเลยครับ มาเป็นชายแดน ผมว่าโอ้
เฮ้ย
สมาธิ
แล้ว
ชีวิตแค่โดนทำร้าย
หาย
<laughs> แล้วเป็นไงสรุปหุ่นเขาดีไหม
นี่ครับเอ่อ
นี่ยังโชคดี
ดีฮะดีดีดี
โอ้
นี่นี่นี่
หุ่นดีขึ้นเรื่อยๆครับผม
นี่ยังโชคดีนะที่ทุกคนรู้ว่าแม็กมีแฟนเป็นผู้หญิง ไม่งั้นยุ่งเลยนะ
อ้าวบอกว่าเขามีแฟนแล้วเหรอคะ
เราข้ามไปคนอื่นบ้างดีกว่าไหมครับ
ฮะ
เราเฉลยว่าเขามีแฟนแล้วเหรอคะในชีวิตจริง
มีเขาเองก็ยอมรับว่ามี
อ๋อ
อืมลูกผู้ชายตัวจริง
เงียบเลยอ่ะ <laughs> เอามาที่คำถามต่อไปเลยนะคะถามนักแสดงทุกท่านเลยค่ะว่ารู้สึกยังไงนะคะที่ได้เป็นตัวละครในซีรีส์ชื่อดัง Coffee Prince ค่ะไล่ไปจากด้านบนเลยจ้ะ
ก็รู้สึก ดีครับผมที่ได้มาแสดง
ค่ะ
Coffee Prince ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่พี่ยงได้มอบให้ แล้วก็เป็นละครเรื่องแรก ซึ่งผมไม่เคยแสดงมาก่อนเลย พวกละครอะไรก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับผมรู้สึกดีมากๆที่ได้มาแสดง Coffee Prince กับทุกคนครับ
ค่ะ
ก็ก็รู้สึกดีเหมือนพี่เบนครับผมก็รู้สึกดีใจด้วยที่ได้มาเล่น Coffee Prince เวอร์ชันไทยนี้ที่รีเมคมาจากเกาหลี แล้วก็รู้สึกดี